สวัสดีทุกๆคนวันนี้จะมารีวิว แหนมเนืองค่ะของฝากจากอุดร ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรบ้าง แกะเลยค่ะ โอ้ น่ากินอยู่นะ อะไรบ้างเนี่ย อันนี้อะไรอันนี้เป็น อ๋อน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มสาม น้ำจิ้มแหนมเนือง มี3ถุงได้3ถุงเนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น แหนมเนือง ค่ะ ชุดแหนมเนือง ได้2ชุด ได้2ชุด แล้วเดี๋ยวนี้จะเป็นถุงผัก มีมะม่วงมีกล้วย มีแตง ผักเพื่อสุขภาพ และส่วนนี้น่าจะเป็นผักสดนะ อันนี้เขียนว่าอะไรคัดสรรคุณภาพ ก็จะเป็นผักสดค่ะ ผักสดห่อกระดาษมาอย่างดีเลย ส่วนนี้ อันนี้ถั่วบด นะคะถั่วบด ถั่วบดเนาะ อันนี้เป็นแป้ง อันนี้น่าจะเป็นแบบแช่น้ำ นะคะ นี่อะไรเอ่ย นะ ปึ๊บ อันนี้เป็น พริกน้ำอ่ะนะพริกน้ำ แล้วนี่ก็เป็น พริกสดกระเทียมโอ้ยน่ารักน่ากิน ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว เราไปแกะ นะคะไปแกะ ใส่จานแล้วลองชิมดู ว่าจะอร่อยขนาดไหน มาแล้วเนี่ยแหละค่ะโฉมหน้า น่ากินไหมน่ากินไหม น่ากินมากๆเลย เรามาชิมกันเลยค่ะ อ่ะมีอะไรบ้าง มีกล้วย มีกระเทียม มะนาว มะนาวอันนี้มาเพิ่มเองค่ะมะนาว เพราะว่าในกล่องไม่มีให้ มีพริก มีแตง มีมะม่วง นะคะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป น้ำจิ้ม ราดเข้าไปค่ะ อันนี้อะไร อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ มันจะมีกลิ่นฉุนๆหน่อย เรียกไม่ถูกอ่ะ <laughs> แพรวเหรอแพรวแพรวประมาณนั้นล่ะ ห่อห่อห่อค่ะห่อ ห่อ อันนี้ก็ชิมได้เลย คำใหญ่ อร่อย